สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การคุยเฟื่องเรื่องสุขภาพจากข้อมูลที่เรามีนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ ที่หลายคนเจอกันบ่อย โดยเฉพาะบ้านเราที่อากาศมันร้อนชื้นเนาะ ก็คือเรื่องโรคเชื้อราทางผิวหนังครับ ทั้งกลาก เกลื้อน และก็แคนดิดา วันนี้เรามีข้อมูลจากบทความ ยารักษาโรคผิวหนัง กลากเกลื้อนเชื้อรา มาดูกันว่าแต่ละโรคเนี่ยมันเป็นยังไงรักษาแบบไหนถึงจะถูกจุด แล้วก็ป้องกันได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ เรื่องนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าการวินิจฉัยให้ถูกตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลย มีหลายเคสเลยค่ะที่น่าเสียดาย ที่แบบว่าไปใช้ยาผิดประเภท ที่เจอบ่อยๆ เลยก็คือเอาครีมสเตียรอยด์แรงๆอะค่ะ ไปทาผื่นกลาก
อ๋อครับ
ซึ่งนอกจากมันจะไม่ช่วยแล้วนะคะ ยังเหมือนแบบว่าไปเร่งให้เชื้อรามันกระจายตัวหนักกว่าเดิมอีก
โอ้โห ฟังดูแย่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลย
งั้นเรามาเริ่มที่โรคกลากกันก่อนเลยครับ อันนี้คนส่วนใหญ่จะคุ้นๆกัน ลักษณะก็คือผื่นเป็นวงๆใช่ไหมครับ ขอบจะแดงๆนูนๆชัดเจนเลย ตรงกลางอาจจะดูจางลงหน่อย มีขุย แล้วก็ที่สำคัญคือคันมาก
ใช่ค่ะ คันมาก
แถมยังมีชื่อเรียกตามตำแหน่งด้วย อย่างสังคังก็คือที่ขาหนีบ หรือฮ่องกงฟุตก็ที่เท้า
ถูกต้องเลยค่ะ กลากเนี่ยเกิดจากเชื้อรากลุ่มเดอร์มาโตไฟต์ติดง่ายมากเลยนะคะ แค่สัมผัสผิวคนที่เป็นหรือว่าใช้ของร่วมกันผ้าเช็ดตัว หรือแม้แต่เล่นกับสัตว์เลี้ยงที่เป็นโรคนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ ติดจากสัตว์เลี้ยงก็ได้เหรอครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ การรักษาหลักๆเลยนะคะ ถ้าอาการแบบไม่ได้หนักมาก ไม่ได้ขึ้นที่หัวหรือว่าที่เล็บ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นยาทาค่ะ ยาทาฆ่าเชื้อราเฉพาะที่ไปก่อน
ครับผม
พวกกลุ่มเอโซลอย่างโคลไทรมาโซลหรือกลุ่มอะลิลามีนอย่างเทอร์บินาฟีนอะไรพวกนี้ค่ะ แต่มีจุดสำคัญนะคะ คือต้องทายาเลยขอบผื่นออกมาประมาณ 1-2 เซนติเมตร
อ๋อ ทาให้กว้างกว่าที่เห็น
ใช่ค่ะ เพราะเชื้อรามันอาจจะอยู่รอบๆที่เรามองไม่เห็น แล้วก็ต้องทาต่อเนื่องนะคะ ประมาณ 2-4 สัปดาห์ แล้วพอผื่นดูเหมือนหายดีแล้วเนี่ย ก็ยังต้องทาต่ออีกนะคะ อีกสัก 1-2 สัปดาห์
อ๋อ ต้องทาต่อด้วย
ค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าสปอร์เชื้อรามันตายสนิทจริง
เคล็ดลับสำคัญเลยนะครับเนี่ย ทาเลยขอบ แล้วก็ทาต่อหลังหายแล้ว แล้วที่เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าห้ามใช้สเตียรอยด์เด็ดขาดเลยทำไมมันถึงอันตรายขนาดนั้นครับ
ๆ คืออย่างนี้ค่ะ สเตียรอยด์เนี่ยมันจะไปกดภูมิคุ้มกันที่ผิวหนังตรงนั้น พอภูมิต้านทานเราลดลงใช่ไหมคะ เชื้อราก็ยิ่งชอบเลยแบ่งตัวสบายเลยทีนี้
อ๋อ ครับ
ผื่นอาจจะดูแดงน้อยลงแป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าเชื้อข้างใต้อะค่ะ มันลามไปไกลกว่าเดิมอีกทำให้รักษายากขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าเป็นเยอะๆที่หนังศีรษะที่เล็บ หรือเป็นวงกว้างมากๆ อันนี้อาจจะต้องกินยาซึ่งต้องให้แพทย์สั่งเท่านั้นนะคะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ เรื่องสเตียรอยด์นี่อันตรายจริง ๆ ต่อกันที่โรคเกลื้อนบ้างครับ อันนี้ลักษณะจะต่างจากกลากเลยเนาะ จะเป็นดวงเล็กๆ หรือบางทีก็เป็นปื้นใหญ่ ๆ ก็ได้ มีขุยละเอียดละเอียด สีก็มีหลายแบบเลย ทั้งขาว ชมพูน้ำตาล มักจะเห็นแถวๆหน้าอก หลังคอ แขนอะไรแบบนี้ เชื้อตัวนี้จริง ๆ เหมือนเป็นเพื่อนบ้านบนผิวเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ ชื่อมาลาเซเซีย
ใช่ค่ะ เป็นเชื้อประจำถิ่นเลย
แต่พอเจอเงื่อนไขเหมาะๆ เช่นอากาศร้อน เหงื่อออกเยอะ ผิวมันก็เลยโตผิดปกติก่อเรื่องขึ้นมา
ใช่แล้วค่ะ เชื้อมาลาเซเซียเป็นเชื้อประจำถิ่นบนผิวเรานี่แหละค่ะ การรักษาที่นิยมกันนะคะ ก็คือใช้แชมพูยา อย่างเช่นคีโตโคนาโซลหรือซีลีเนียมซัลไฟด์ฟอกตัวทิ้งไว้สัก 5-10 นาทีแล้วค่อยล้างออก
อ๋อ ใช้แชมพูฟอกตัว
ค่ะ หรืออาจจะใช้ยาทาควบคู่ไปด้วยก็ได้ ถ้าเป็นเยอะจริง ๆ แพทย์อาจจะพิจารณายารับประทานให้นะคะ แต่จุดที่หลายคนอาจจะรู้สึกท้อหน่อยๆ ก็คือ เกลื้อนเนี่ยมันมักจะกลับมาเป็นซ้ำได้ง่ายมาก
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ไม่ใช่ว่ารักษาไม่หายนะคะ แต่เพราะว่าเจ้าเชื้อมาลาซีเซียเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของผิวเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการป้องกันเป็นระยะระยะเลยสำคัญมากค่ะ แล้วก็ต้องใจเย็นเรื่องรอยด่างด้วยนะคะ อาจจะใช้เวลาหลายเดือนเลยกว่าสีผิวจะกลับมาเหมือนเดิม
ฟังดูต้องทำความเข้าใจกับมันดีๆ เลยนะครับเนี่ย มาถึงตัวสุดท้ายครับ เชื้อราแคนดิดา อันนี้ก็คล้ายๆเกลื้อนเลย คือเชื้อราแคนดิดาอัลบิแคนส์ก็เป็นเชื้อประจำถิ่นอีกตัวที่ปกติก็ไม่ได้ทำอะไร แต่จะก่อปัญหาเมื่อมีปัจจัยส่งเสริม ลักษณะผื่นจะเป็นปื้นแดงๆ คัน ผิวจะดูเปียกๆ แฉะๆ หน่อย
ค่ะ อาจจะมีตุ่มหนองเล็กๆ รอบๆ ที่เรียกว่า satellite lesions ด้วยนะคะ
อ๋อครับ
มักจะเกิดตามซอกพับที่อับชื้น อย่างขาหนีบ รักแร้ ใต้ราวนมอะไรแบบนี้
ครับ แล้วปัจจัยเสี่ยงนี่มีอะไรบ้างครับ
ก็พวกความอับชื้น คนที่อ้วน มีเหงื่อมาก คนที่เป็นเบาหวาน หรือคนที่ใช้ยาปฏิชีวนะ หรือสเตียรอยด์นานๆ หรือว่าภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี พวกนี้จะเสี่ยงเป็นง่ายขึ้นค่ะ
แล้วการรักษานี่ต่างจาก 2 ตัวแรกไหมครับ
การรักษาก็จะใช้ยาทาเฉพาะที่ค่ะ เช่นไนสตาติน อันนี้ต้องให้แพทย์สั่งนะคะ หรือยาในกลุ่มเอโซ อย่างโคลไทมาโซล อันนี้จะหาซื้อง่ายกว่าหน่อย ถ้าเป็นรุนแรงมากๆ ก็อาจจะต้องใช้ยารับประทานเหมือนกันค่ะ มีข้อสังเกตที่น่าสนใจนิดนึงนะคะ คือถ้าใครเป็นแคนดิดาบ่อยๆ หรือเป็นแล้วรุนแรงผิดปกติเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่ามีปัญหาสุขภาพอื่นซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่นเบาหวานที่คุมน้ำตาลได้ไม่ดี หรือว่าระบบภูมิคุ้มกันอาจจะมีปัญหา ควรจะไปตรวจเช็คให้ละเอียดค่ะ ไม่ใช่แค่รักษาที่ปลายเหตุอย่างเดียว
สรุปภาพรวมการรักษาก็คือ ถ้าไม่รุนแรงมากก็เริ่มที่ยาทาเฉพาะที่ก่อน ซึ่งบางตัวอย่างโคลไทรมาโซลไบโฟนาโซล อาจจะซื้อเองจากร้านยาหรือปรึกษาเภสัชกรได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเยอะลามเร็ว หรือไปขึ้นที่หนังศีรษะ หรือเล็บ อันนี้คือต้องไปหาหมอเลย เพื่อพิจารณายารับประทานใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็สัญญาณเตือนนะคะว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุดซื้อยาใช้เองแล้วไปหาหมอก็คือ 1. ใช้ยาเองมา 1-2 สัปดาห์แล้ว อาการไม่ดีขึ้นเลย
ครับ
2. อาการดูรุนแรง ผื่นลามเร็ว อักเสบมาก หรือมีหนอง 3. ตำแหน่งที่เป็นคือที่หนังศีรษะหรือว่าที่เล็บ อันนี้ควรไปหาหมอค่ะ หรือถ้ามีปัจจัยเสี่ยงส่วนตัว เช่นเป็นเบาหวานภูมิคุ้มกันต่ำกำลังตั้งท้อง รวมทั้งถ้ามีไข้ หรือสงสัยว่าแพ้ยา อันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์เลยค่ะ อย่ารอช้า
ชัดเจนมาก ๆ ครับ นอกจากเรื่องยาแล้ว การป้องกันนี่ก็สำคัญสุด ๆ เลยนะครับ เรื่อง basic basic เลย รักษาความสะอาด เช็ดตัวให้แห้งสนิท โดยเฉพาะตามซอกหลืบต่างๆ อันนี้สำคัญจริง ๆ ถึงแม้บางทีจะรีบ ๆ ก็ตามเนาะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าโปร่งๆ ระบายอากาศดี ไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวปนกับคนอื่น
ค่ะ มีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากฝากไว้เป็นข้อคิดนะคะ บางทีเราอาจจะรักษาเชื้อราที่ขาหนีบหายแล้ว แต่ถ้าเรายังเป็นเชื้อราที่เท้าอยู่หรือฮ่องกงฟุตเนี่ย มันก็เหมือนเรามีแหล่งเพาะเชื้อนะคะ รอวันที่จะกลับมาเป็นใหม่ที่จุดอื่นได้
อ๋อ เป็นแหล่งพักเชื้อ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นการจัดการให้ครบทุกจุดที่เป็นเลยสำคัญมากเพื่อตัดวงจรมันค่ะ และแน่นอนการดูแลสุขภาพโดยรวมให้แข็งแรง กินอาหารดีพักผ่อนให้พอ ก็ช่วยลดความเสี่ยงได้ทางหนึ่ง สุดท้ายถ้ามีปัญหาผิวหนัง ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรคือทางออกที่ดีที่สุดค่ะ อย่าปล่อยไว้นานนะคะ
ครับผม วันนี้ได้ความรู้ครบถ้วนเลยขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ